Wild Ball Fever สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานออนไลน์นะฮะ วันนี้เราจะไปส่องกบกันนะครับผม ส่องกบนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับผมไม่ได้ไปยิงกระรอกไม่ได้ไปยิงหมูป่าไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนนะครับผม ไปส่องกบนะครับ นะฮะก็ได้ข่าวมานะครับผมว่ามีกบเยอะนะครับแถวนี้ นะฮะก็เลยจะไปส่องกันดูนะครับ ว่า มีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม นะฮะ ก็ต้องไปกลางคืนนะครับผม ถ้ากลางวันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยออกนะครับ กบ ส่วนใหญ่จะออกกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ อ่าอินฟราเรด จับภาพเอานะครับผมนะฮะภาพอาจจะเบลอๆหน่อยนะครับผม นะฮะโอเคครับผม ตามผมมาเลยครับอย่าเสียเวลาเลย โอเค
ออนไลน์
อืม เรียบร้อย เคลียร์ เรียบร้อย นี่ครับ กี่ตัวครับ
สอง
โอเค เรียบร้อย เคลียร์ ตัวเดียว โอ้ โอ้ เดี๋ยวจะได้ เข้าไหน เรียบร้อย โอ้ยหิวขามาเลย โอ้โห โอเค เย้โอ้โหตัวใหญ่เว้ยตัวนี้เว้ย โอ้โหตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้สองนัดเลยนะ
ครับ
เข้านี่ เข้านี่ เข้าหน้าเข้าเอวยังไม่ตาย
พระเอกไม่ตายครับ
ในตัวนี้ หัว
ครับผม นี่ครับ ได้มาสี่แต้มนะครับคืนนี้ ก็พอได้กินสักมื้อนะครับ มื้อสองมื้อนะครับผม นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Hunting Alldreams นะครับผม นะฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ โอเคครับผม สวัสดีครับ Wild Fever.